อ่านพระสุตตันตปิฎกคัมภีร์ที่5ขุททกนิกาย พระธรรมบทเล่มหนึ่งว่าด้วยเรื่องเนื้อเทวทัต กัณฑ์ที่24คัมภีร์ขุททกนิกายพระธรรมบทว่าด้วยเรื่องเนื้อเทวทัต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โหติสีลวตังอัตโหติอิมังสัทธา ราชกหังอุปนิสายะเวรุวะเนวิหารันโต เทวทัตตังอรภกเทสีติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงเรื่องเนื้อเทวทัตตามคัมภีร์ชาดกอันเกี่ยวกับพระธรรมบทสืบต่อไป เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตามสมควรแก่เวลา เรื่องเนื้อเทวทัต ดำเนินความตามอรรถกถาแห่งลักขณชาดก ซึ่งยกมาประกอบเรื่องพระเทวทัตที่ว่าไว้โดยย่อในการที่แล้วมานั้นว่า เมื่อสมเด็จพระบรมศาสดาประทับอยู่ที่พระเวฬุวัน อาศัยกรุงราชคฤห์เป็นที่เที่ยวบิณฑบาตทรงปรารภพระเทวทัตให้เป็นต้นเหตุ จึงตรัสพระธรรมเทศนานี้ไว้ว่าโหติศีลวัตตังอัตโถดังนี้ ก็เรื่องของพระเทวทัตเริ่มตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงการชักนำอาชาติศัตรูกุมารให้ปลงพระชนพระราชบิดา จะปรากฏแจ้งในทันตาหาราชาดก ส่วนเรื่องของพระเทวทัตตั้งแต่ตอนปล่อยช้างธนบาลไปจะมีแจ้งในจุลหังสชาดกเรื่องแต่ต้นไปจนถึงแผ่นดินสูบ จะมีแจ้งในสมุทธวนิช สมุทธวนิชชาดกในภารสนิบาต สำหรับในลักขณชาดกนี้มีเรื่องมาว่าครั้งหนึ่งพระเทวทัตทูลขอวัตถุ5ประการไม่ได้แล้ว ก็ทำสังฆเภทคือทำให้สงฆ์แตกกันแล้วพาภิกษุ500องค์ไปอยู่ที่ตำบลคยาศีสะ ครั้งนั้นญาณของภิกษุเหล่านั้นก็ได้ถึงซึ่งความแก่กล้าสมเด็จพระบรมศาสดาทรงทราบ แล้วจึงตรัสสั่งพระอัครสาวกทั้งสองว่า ภิกษุ500ซึ่งเป็นนิสิตของเธอทั้งสอง ชอบลัทธิพระเทวทัตแล้วไปกับพระเทวทัต แต่บัดนี้ญาณของภิกษุเหล่านั้นถึงซึ่งความแก่กล้าแล้วเธอทั้งสองจงไปในที่นั้นพร้อมด้วยภิกษุเป็นอันมาก จงแสดงธรรมแก่ภิกษุเหล่านั้นปลุกภิกษุเหล่านั้นด้วยมรรคผลแล้วพามา พระอัครสาวกทั้งสองนั้นไปที่กยาศีสะนั้นแล้วก็แสดงธรรมแก่ภิกษุเหล่านั้นปลุกให้ตื่นด้วยมรรคผลแล้วรุ่งเช้าขึ้นพอเวลาอรุณขึ้น ก็พาภิกษุเหล่านั้นกลับมาสู่พระเวฬุวัน ในเวลาที่พระสารีบุตรเถระเจ้ามาเฝ้าพระพุทธองค์แล้วยืนอยู่หมู่ภิกษุทั้งหลายได้เห็นแล้วก็กราบทูลขึ้นว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระธรรมเสนาบดีผู้เป็นพี่ชายใหญ่ของข้าพระองค์ทั้งหลายเวลามาก็ห้อมล้อมด้วยภิกษุ500องค์ดูงดงามยิ่งนักส่วนพระเทวทัตเป็นผู้เสื่อมจากบริวารพระเจ้าข้าจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายสารีบุตรห้อมล้อมด้วยหมู่ญาติมาดูงดงามไม่ใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น ถึงเมื่อก่อนก็งดงามเหมือนกันฝ่ายพระเทวทัตไม่ใช่เสื่อม จากหมู่ญาติเพียงแต่ในบัดนี้เท่านั้นถึงเมื่อก่อนก็เสื่อมเหมือนกันภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลขอให้ทรงแสดงเพื่อให้ความข้อนี้แจ่มแจ้ง พระพุทธองค์จึงได้ทรงกระทำเหตุการณ์อันระหว่าง ภาพปกปิดไว้ระหว่างภพปกปิดไว้ให้ปรากฏ ในอดีต การล่วงแล้วมามีพระราชามคธองค์หนึ่ง เสวยราชอยู่ในกรุงราชคฤห์ในแว่นแคว้นมคธ คราวนั้นพระโพธิสัตว์เจ้าถือปฏิสนธิในกำเนิดเนื้อเวลาโตขึ้นแล้วก็มีเนื้อ1,000เป็นบริวาร อาศัยอยู่ในอรัญญสถานราวไพร พญาเนื้อนั้นมีลูกอยู่สองตัวตัวหนึ่งชื่อว่าลักขณะตัวหนึ่งชื่อว่ากาละในเวลาพญาเนื้อนั้นแก่แล้วจึงมอบเนื้อบริวารให้แก่ลูกตัวละ500ตัวว่า เอาลูกเอ๋ย <coughs> เวลานี้พ่อแก่แล้วเจ้าทั้งสองจงปกครองหมู่เนื้อนี้จำเดิมแต่นั้นมาลูกทั้งสองก็ปกครองหมู่เนื้ออันตรายย่อมมีแก่หมู่เนื้อทั้งหลายในป่าในเวลาที่ทำนาซึ่งเป็นเวลาคับแคบด้วยข้าวกล้าในแว่นแคว้นมคธ คนทั้งหลายได้ขุดหลุมวางเหลาจับแผ่นศิลายนต์ดักบ่วงเป็นต้นไว้ในที่นั้น เพื่อฆ่าเนื้อทั้งหลายที่มากินข้าวกล้าเนื้อเป็นอันมากก็ถึงซึ่งความพินาศพระโพธิสัตว์เจ้ารู้จักเวลาคับแคบด้วยข้าวกล้า แล้วก็เรียกลูกทั้งสองมาสั่งว่าลูกเอ๋ยเวลานี้เป็นเวลาคับแคบด้วยข้าวกล้าหมู่เนื้อเป็นอันมากย่อมถึงซึ่งความพินาศ พ่อแก่แล้วจักพักอยู่ในที่แห่งหนึ่งด้วยอุบายอย่างใดอย่างหนึ่งเจ้าทั้งสองจงพาหมู่เนื้อของพวกเจ้าเข้าไปที่เชิงภูเขาในป่าในเวลาที่เขาเก็บเกี่ยวข้าวกล้าหมดแล้วจึงพากันกลับมา ลูกทั้งสองนั้นก็พากันรับถ้อยคำของบิดาว่าดีแล้วแล้วจึงพาบริวารออกไป ก็คนทั้งหลายย่อมรู้จักทางไปทางมาของเนื้อเหล่านั้น ในเวลานี้เนื้อทั้งหลายขึ้นภูเขาในเวลานี้เนื้อทั้งหลายจะลงจากภูเขา คนเหล่านั้นก็นั่งอยู่ในที่ปิดบังนั้นๆแล้วแทงเนื้อให้ตายเป็นอันมากฝ่ายเนื้อที่ชื่อว่ากาละได้รู้ว่าเวลานี้ควรไปเพราะตนโง่เขลา ไม่รู้ว่าเวลานี้ควรไปเพราะตนโง่เขลา ก็พาหมู่เนื้อไปใกล้ประตูบ้านในเวลาเช้าบ้างเวลาเย็นบ้างเวลาพลบค่ำบ้าง เวลาจวนสว่างบ้างตามปกติคนทั้งหลายซึ่งนั่งและยืนอยู่ในที่นั้นๆก็ฆ่าเนื้อได้เป็นอันมาก เนื้อกาละนั้นได้ทำให้เนื้อเป็นอันมากถึงซึ่งความตายเพราะตนโง่เขลา แล้วเข้าไปป่ากับเนื้อเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนเนื้อลักษณะเป็นผู้มีสติปัญญาเป็นผู้ฉลาดในอุบาย รู้ว่าเวลานี้ควรไปเวลานี้ไม่ควรไป เนื้อลักษณะนั้นก็ไม่ไปใกล้ประตูบ้าน ไม่ไปในเวลากลางวันเวลาพบค่ำ เวลาจวนสว่าง ได้พาหมู่เนื้อไปในเวลาเที่ยงคืนนั้น เพราะฉะนั้นจึงไม่ทำให้เนื้อตายสักตัวเลย แล้วก็พาเข้าป่าไป เนื้อเหล่านั้นอยู่ที่เขานั่นตลอดถึง4 เดือน พอคนทำนาเสร็จแล้วจึงลงจากภูเขาเนื้อการะเมื่อถึงมาคราวหลังก็ทำให้เนื้อที่ยังเหลือถึงซึ่งความพินาศเหมือนคราวก่อนแล้วก็มาตัวเดียว ส่วนเนื้อลักษณะไม่ทำให้เนื้อตายสักตัวเดียว ได้ห้อมล้อมด้วยเนื้อ500ตัวมหามารดาบิดา ฝ่ายพระโพธิสัตว์เจ้าได้เห็นลูกทั้งสองมา เมื่อจะเจรจากับนางเนื้อจึงกล่าวขึ้นว่าโหติศิลวตังอัตโถเป็นต้น ซึ่งมีคำแปลว่าความเจริญย่อมมีอยู่แก่ผู้มีศีลผู้ประพฤติปฏิสันถาน จงดูเนื้อลักษณะที่กำลังมาที่ห้อมล้อมด้วยหมู่ญาติเถิดจงดูเนื้อกาละที่เสื่อมจากหมู่ญาติหมดแล้วดังนี้ ในคำเหล่านั้นพระอรรถกถาจารย์ได้อธิบายไว้ว่าคำว่าผู้มีศีลคือผู้ชื่อว่ามีศีลเพราะมีความสุขเป็นปกติ ผู้สมบูรณ์ด้วยมารยาท คำว่าผู้ประพฤติในปฏิสันถานคือผู้ประพฤติในปฏิสันถานสองอย่าง อันได้แก่ธรรมปฏิสันถานหนึ่งอามิสปฏิสันถานหนึ่งในปฏิสันถานสองอย่างนั้น ควรทราบธรรมปฏิสันถาน ด้วยการห้ามไม่ให้ทำความชั่วและการว่ากล่าวสั่งสอนเป็นต้น ควรทราบอามิสปฏิสันถานด้วยการให้ได้โคจร เพื่อให้ได้ที่หากินและดูแลการเจ็บไข้ การรักษาโดยชอบธรรม มีคำอธิบายว่าอันความเจริญย่อมมีแก่บัณฑิตทั้งหลายผู้สมบูรณ์ด้วยมารยาท ผู้ตั้งอยู่ในปฏิสันถารสองอย่างนี้คราวเมื่อเนื้อพระโพธิสัตว์เจ้าจะพูดกับเนื้อที่เป็นมารดา เพื่อแสดงความ เจริญนั้นจึงว่าจงดูเนื้อลักษณะเถิดเป็นต้น ในคำเหล่านั้นมีคำว่าเธอจงดูเนื้อลักษณะซึ่งเป็นบุตรของเธอที่สมบูรณ์ด้วยมารยาทและปฏิสันถารที่ไม่ทำเนื้อสักตัวให้ตาย ห้อมล้อมด้วยหมู่ญาติ ซึ่งกำลังมานี้เถิดทั้งเธอจงดูเนื้อกาละที่เสื่อมจากมารยาทและปฏิสันถารที่โง่เขลา ที่ไม่ทำให้ญาติเหลือสักตัวที่เสื่อมสนิทจากหมู่ญาติที่มาแต่ตัวเดียวนี้เถิดดังนี้ พระโพธิสัตว์เจ้าสรรเสริญลูกอย่างนี้แล้วก็อยู่ไปตลอดอายุแล้วก็ไปตามกัน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครั้นทรงนำธรรมเทศนานี้มาแล้วจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไม่ใช่สารีบุตรห้อมล้อมด้วยญาติดูงดงามเพียงในบัดนี้เท่านั้น ถึงว่าก่อนก็งดงามเหมือนกันไม่ใช่เทวทัตเสื่อมจากหมู่ญาติเพียงในบัดนี้เท่านั้น ถึงว่าก่อนก็เสื่อมเหมือนกันทั้งนี้แล้วทรงประชุมชาดกว่าเนื้อการะในคราวนั้นได้มาเป็นพระเทวทัตในบัดนี้พวกบริวารของเนื้อการะนั้นก็ได้มาเป็นบริวารของพระเทวทัต เนื้อลักขณะได้มาเป็นสารีบุตร บริวารของเนื้อลักขณะได้มาเกิดเป็นบริวารของสารีบุตรเนื้อบริวารทั้งสิ้นนั้นก็ได้มาเป็นบริวารของพระพุทธเจ้า เนื้อมารดาก็ได้มาเป็น มารดาราหุล ส่วนเนื้อบิดาก็ได้มาเป็นเราตถาคตในบัดนี้เป็นอันว่า จบลักขณชาดกในศิลวรรคแห่งคัมภีร์เอกนิบาตเพียงเท่านี้ ขอท่านผู้ฟังทั้งหลายจงเข้าใจเถิดว่า เนื้อความที่ตรัสไว้โดยย่อในพระธรรมบทว่า ความเจริญย่อมมีแก่บุคคลทั้งหลายผู้มีศีลผู้ประพฤติปฏิสันถาร เธอจงดูเนื้อลักษณะที่กำลังมาที่ห้อมล้อมด้วยหมู่ญาติจงดูเนื้อกาลาที่เสื่อมสนิทจากพวกญาตินี้เถิดดังนี้ มีเรื่องพิสดารอยู่ในลักษณะชาดกตามที่ยกมาแสดงเท่านี้ ทั้งจงเข้าใจคำอธิบายว่าข้อว่าความเจริญย่อมมีแก่บุคคลทั้งหลายผู้มีศีล ผู้ประพฤติปฏิสันถารนั้นคืออย่างไร ทั้งจงจำคำในอรรถกถาว่าผู้มีศีลนั้นได้แก่ผู้สมบูรณ์ด้วยมารยาท ผู้สมบูรณ์ด้วยมารยาทชื่อว่าผู้มีศีลเพราะเป็นผู้มีความสุขเป็นปกติดังนี้คราวนี้จงเข้าใจว่า มารยาทนั้นได้แก่อะไรแก่ว่าได้แก่ความประพฤติดีมีความก็ความประพฤติดีเหตุไรจึงเรียกว่าศีล เหตุว่าความประพฤติดีนั้นทำให้เกิดความสุขอยู่เป็นปกติ อธิบายว่าผู้มีความประพฤติดีทางกายวาจาใจย่อมมีความสุขอยู่เป็นปกติ ย่อมไม่มีความร้อนใจด้วยความประพฤติของตน นอกจากร้อนใจด้วยความประพฤติของผู้อื่นหรือด้วยเหตุอันเท่านั้นด้วยเหตุอื่นเท่านั้น เพราะฉะนั้นจึงควรที่ทุกคนจะเป็นผู้มีความประพฤติดีจึงจะเป็นการดี จึงจะได้ความสุขใจอยู่เป็นปกติข้อว่าผู้ประพฤติปฏิสันถาร พระอรรถกถาจารย์ว่าผู้ประพฤติในปฏิสันถารสองอย่างคือธรรมปฏิสันถารหนึ่งอามิสปฏิสันถารหนึ่งแล้วท่านอธิบายไว้ ว่าธรรมปฏิสันถารนั้นได้แก่การปราศัยในทางธรรม เมื่อการห้ามไม่ให้ทำความชั่วและการว่ากล่าวสั่งสอนเป็นต้น ส่วนอามิสปฏิสันถารนั้นได้แก่การปราศัยด้วยอามิสคือการให้ได้ที่หากิน การดูแลความเจ็บไข้การรักษาอันชอบธรรม บัณฑิตผู้สมบูรณ์ด้วยมารยาทซึ่งตั้งอยู่ในปฏิสันถารสองอย่างนี้ ย่อมมีแต่ความเจริญดังนี้ข้อนี้จงเข้าใจเถิดว่า ผู้มีความประพฤติดีมีปฏิสันถารย่อมมีแต่ความเจริญแต่จงเข้าใจความอธิบายให้กว้างว่า ความประพฤติดีนั้นได้แก่การทำดีพูดดีคิดดีหรือได้แก่กายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต ปฏิสันถารดีนั้นได้แก่การต้อนรับปราศัยดีคือเมื่อมีบริวารมาหาตน หรือมีผู้ใดผู้หนึ่งมาหาตน ตนควรจะต้อนรับด้วยธรรมะหรือด้วยอามิสก็ต้อนรับ ผู้ที่ควรต้อนรับด้วยธรรมะนั้นได้แก่ผู้ที่ตนควรว่ากล่าวสั่งสอนหรือหาความรู้ให้แก่เขาอย่างใดอย่างหนึ่ง ผู้ที่ควรต้อนรับด้วยอามิสนั้นได้แก่ผู้ที่ตนควรต้อนรับด้วยข้าวน้ำเป็นต้น เมื่อบุคคลผู้ใดเอาใจใส่ต่อการต้อนรับดังที่ว่ามานี้ไม่ได้ให้ได้ บุคคลผู้นั้นก็จะได้รับประโยชน์ดีจากการต้อนรับ ผู้ที่มาหาตนก็จะได้รับประโยชน์ ยิ่งผู้ที่มีลูกหลานเหลนบริวารรู้จักว่ากล่าวสั่งสอน รู้จักสงเคราะห์ช่วยเหลือแล้วลูกหลานเหลนบริวารนั้นก็มีความเคารพนับถือตน จะได้ประโยชน์จากตนเป็นอันมากผู้ใดควรที่ตนจะว่ากล่าวสั่งสอนผู้ใดควรที่ตนจะให้สิ่งของต่างๆก็ให้ เมื่อเป็นอย่างนี้ตนก็ได้ประโยชน์ลูกหลานเหลนบริวารของตนก็ได้ประโยชน์คือตนก็ได้ผลดีลูกหลานเหลนบริวารของตนก็ได้ผลดี ผู้ที่ประพฤติไม่ดีไม่รู้จักสั่งสอนลูกหลานเหลนบริวารไม่รู้จักสงเคราะห์ลูกหลานเหลนบริวารย่อมเสื่อมจากความสุขความเจริญเหมือนดังเนื้อกาละ ที่เนื้อบริวารตายหมดฉะนั้น ส่วนผู้ที่มีความประพฤติดีมีปฏิสันถารดีคือรู้จักว่ากล่าวสั่งสอนบริวารรู้จักพาบริวารไปเที่ยวหากินรู้จักแลดูความเจ็บไข้ของบริวารรู้จักว่ารักษาบริวารปกครองบริวารโดยชอบธรรม ก็ถึงซึ่งความเจริญดังเรื่องที่แสดงมาแล้วนี้ เพราะฉะนั้นจึงควรใส่ใจให้ดีว่าศีลกับปฏิสันถารสองอย่างนี้ย่อมทำให้ได้ประโยชน์คือให้ได้ความเจริญแก่ตนและคนอื่นแล้วจงพยายาม กระทำให้ถูกต้องตามลักษณะศีล ลักษณะปฏิสันถารดังแสดงมาศีลความในธรรมเทศนาการนี้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้